คนนี้มีจ้ะ คนนี้ คนนี้ไม่ตก
ตกทุกคนเลยลูก เอ้ยไม่ตกเฮ้
โอเค
เอ้ยหล่นแล้วตั้งใหม่
อันนี้ดีกว่า นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า อันนี้เรา อยู่ตรงนี้ก่อน อันนี้เราอยู่ตรงนี้ก่อน
อ๋อให้รออยู่ตรงนี้ก่อนเหรอ
คุณ ต้องใจตาม
คนต้องจ่ายตังค์
ไม่มีตัว ไม่มี
ไม่มีอะไรลูก
สตางค์
มีตังค์ไหมซื้อตั๋วตรงไหนซื้อตั๋วตรงนี้
ไม่
อ่ะ ซื้อตั๋วเล่นอะไรลูก
เล่นชิงช้า
อ๋อเหรอ เอากี่ใบครับซื้อตั๋วกี่ใบ ซื้อตั๋วกี่ใบลูก เอาแล้วไม่เล่นบ้านบอลแล้วเหรอ
ไม่เล่น เล่นชิงช้า
เล่นชิงช้า อ่ะค่าตั๋วก่อนจ่ายค่าตั๋วก่อนจิลูก
ตัว
30 บาท30 บาทครับ30 บาทครับลูก จ่ายเงินก่อน โอเคอ่ะตั๋วไป โอเค อ่ะเชิญขึ้นครับ เดินไปขึ้นชิงช้าเก่งมากลูก
เด็ก
ขึ้นได้ยังชิงช้า
อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย
อ่ะขึ้นได้แล้วครับเดี๋ยวจะหมดรอบแล้วครับหมุนสองรอบนี่ก็ต้องลงแล้วนะ30 บาทเนี่ย
อันนี้ค่ะ
อืม อ้าวยืนโอเค ค่อยๆหมุน มามีค่อยๆหมุนให้ ว้าวหล่น เอาขึ้นใหม่จังจับขึ้นใหม่
ยังจะ ไม่เดินตึ๊ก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  ตาจีบ
ขึ้นอันนี้สิลูกขึ้นอันนี้
นี้
เออ
นี้
เอาจับนั่งเหรอโอเคโอเคจับนั่ง นั่งโอเค ก่อนแน่นๆนะน้องนะก่อนแน่นๆนะ ค่อยๆไปนะ ว้าว
ว้าว ว้าว
ว้าวยังไม่ตกเลย ว้าว ขึ้นไหมขึ้นไหม
ยืน
<laughs> ยืนก็ตกดิลูก
แล้วตก แล้วตก
<laughs> เอาไปเล่นบ้านบอลดีกว่าซื้อตั๋วบ้านบอลดีกว่า
แล้วตก แล้วตัวบ้านบน
30 บาทครับ
หัว
เอามาซื้อตั๋วก่อน ซื้อตั๋วอะไรคะ ซื้อตั๋วเครื่องเล่นอะไรคะ มีชิงช้าสวรรค์กับบ้านบอลค่ะ ซื้ออันไหนคะ
บ้านบน
โอเคค่ะบ้านบอลนะคะ1 ใบ30 บาทค่ะ
ไม่เอา
อ้าว มาสวนสนุกก็ต้องเล่นสิคะ
มันอันนี้ มันอันนี้
ใช่ เล่นบ้านบอลไหมคะ30 บาทค่ะมีสไลเดอร์ด้วยนะคะบ้านบอล อ่ะ30 บาทค่ะจ่ายเงินมาก่อนค่ะ จ่ายเงินมาก่อนค่ะ
อันไหน
บ้านบอล
อันไหน
อ่ะ
ที่ใจตั้งมืออันไหน
บ้านลูกโป่งลูก นี่ไงที่จ่ายตังค์
นี่
อ่ะไปเล่นบ้านบอลก่อนค่ะ
ไม่
ไม่เล่นบ้านบอลนะคะ แล้วทำอะไรคะเล่นสไลเดอร์เหรอคะ
เล่นที
อ๋อรถไฟเหาะ อ่ะปล่อยลงมาเลย ดันลงมาเลยลูกดันมา เออ ปล่อย ปล่อยลงมาลูก ว้าว ปล่อยลูก